เบื่อกันหรือยังกับนาฬิกาเก่าๆที่มีรอยขนแมวแล้วก็รอยตำหนิต่างๆในตัวเรือน แต่ไม่อยากซื้อนาฬิกาใหม่ นาฬิกาเรือนนี้เป็นนาฬิกากุชชี่ในรุ่น 1400L นะครับ ผ่านการใช้งานมาอย่างยาวนานทำให้เกิดรอยขนแมวทำให้ตัวเรือนไม่สวยอยากได้นาฬิกาใหม่ๆ แต่ว่าไม่รู้จะทำยังไง มาที่นี่เลยครับที่ Modify Watch Company Limited เราสามารถเนรมิตนาฬิกาของท่านให้กลับมาใหม่ได้นะครับโดยการขัดตัวเรือนเพื่อจะลบรอยขนแมวนาฬิกานะฮะและนี่ก็จะเป็นขั้นตอนการขัดตัวเรือนของ Modify Watch Company Limited นะครับเราขัดตัวเรือนโดยช่างผู้เชี่ยวชาญและใช้อุปกรณ์มืออาชีพโดยช่างที่ชำนาญการนะฮะและนี่ก็จะเป็นผลงานเมื่อนาฬิกาเสร็จสมบูรณ์นะครับนาฬิกาจะใหม่ขึ้นแล้วก็รอยขนแมวต่างๆ จะหายไปนะครับเหมือนได้นาฬิกาใหม่กลับบ้านกันเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็ท่านใดนะครับที่สนใจบริการขัดลบรอยตัวเรือนนะครับศัลยกรรมความงามนาฬิกาแบบครบวงจรนะครับไม่ว่าจะเป็นการยิงเลเซอร์ ไม่ว่าจะเป็นการขัดลบรอยตัวเรือนนะครับ การกระชับสาย การเติมเนื้อนาฬิกานะครับด้วยเลเซอร์นะครับเราสามารถทำได้หมดทุกอย่างเลยนะครับ ที่นี่ที่เดียวที่ Modify Watch Company Limited สามารถส่งงานมาทำได้ที่ทางช่องทาง Facebook Fanpage Modify Watch Company Limited รวมถึงช่องทางอีกช่องทางนะครับ จะเป็นช่องทางเว็บไซต์ www.modify-watch.com นะครับ หรือสามารถเดินทางมาที่ร้านเพื่อนำนาฬิกาของท่านมาเซอร์วิสถึงที่ร้านได้ด้วยตัวเองนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ